สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะปอยก็จะมาบอกวิธีการปลดล็อกเกียร์ N หรือว่าเกียร์ว่างนะคะ ในรุ่นรถนิสสันคลิก Autech ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรา กดปุ่ม stop นะคะ หรือว่าดับรถก่อนหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดสวิตช์ on ขึ้นมาค่ะ แต่ยังไม่ต้องเหยียบแป้นเบรกนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเหยียบแป้นเบรกค่ะ แล้วก็กดไปที่ตรงเกียร์ P หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราดันลงมาหนึ่งครั้งขึ้น N ครั้งที่2ค้างไว้นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเข้าเกียร์ N สำเร็จแล้วนะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด stop ได้เลยตามปกตินะคะ ง่ายๆ เพียงแค่นี้เองค่ะ เราก็เข้าเกียร์ว่างได้เลย เวลาเราจอดรถในที่ เขตชุมชน จอดรถซ้อนคัน หรือว่าจอดรถในห้างนะคะ สำหรับวันนี้น้องปอยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ